สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูซูบุ๊กกันต่อนะคะ ในตอนที่ 2 ของเรื่องราวตกไฟไม่ไหม้นะคะ ทดสอบด้วยไฟนะคะ ในตอนที่ผ่านมาใช่ไหมคะเราได้เห็นใช่ไหมคะว่ามีชัดลัก เมชัก แล้วก็เอเบดเนโกเขาได้ถูกโยนเข้าไปในกองไฟ แต่เราได้เห็นว่าพระเจ้านั้นได้ทรงปกป้องเขานะคะ และก็ ไม่มีสิ่งใดที่สามารถที่ทำลายเขาได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนของพระเจ้านะคะ แล้วก็อยากจะให้เด็กนะคะติดตามตอนต่อไปในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามกันต่อนะคะ อยากให้เด็กๆนั้นที่จะอธิษฐาน กับพระเจ้าก่อนนะคะ กับพี่มนนะคะ ตาม พี่มนนะคะ ในเวลานี้เด็กๆนะคะ ที่จะพนมมือไว้ที่อกค่ะ หลับตา แล้วก็ก้มศีรษะของเราลงนะคะ แล้วก็อธิษฐานตามพี่มนค่ะ พระเจ้าที่รัก หนูขอขอบคุณพระองค์ สำหรับความรัก พระเมตตา และพระคุณ ของพระองค์ ในเวลานี้ หนูจะดูซูเปอร์บุ๊ก ขอที่พระองค์ จะทรงให้ สติปัญญากับหนู ที่หนู จะเข้าใจ ในเรื่องราว ของพระองค์ หนูขออธิษฐาน ในพระนาม พระเยซู อาเมน